เรื่องเล่าข่าวร้อนในคลิปนี้นะครับแน่นอนครับหลากหลายเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันแต่ละคลิปห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับและคลิปนี้ขออนุญาตนำมาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับการนอนหลับมาฝากอีกแล้วครับการนอนหลับเป็นเรื่องสำคัญมากๆต่อสุขภาพของคนเรานะครับไม่ว่าจะเพศไหนวัยไหนก็ตามหลายคนอาจจะไม่เคยคิดเลยว่าแค่การนอนหลับก็สร้างปัญหาได้แต่รู้ไหมครับว่าการนอนเหมือนฝันร้ายของหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยเกิดอาการหลับยากนอนไม่หลับตื่นมากลางดึกบ่อยๆตื่นมาแล้วนอนหลับต่อไม่ได้ก็จะรู้ดีว่าการนอนนั้นเป็นความทุกข์ทรมานมากแค่ไหนนะครับแต่ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตามเราก็สามารถควบคุมการหลับให้มีคุณภาพได้โดยนักวิจัยได้ค้นพบสุขลักษณะในการนอนขึ้นมาเพื่อช่วยให้เราใช้เวลากับการนอนได้อย่างมีคุณภาพดีที่สุดครับและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดซึ่งจริงๆแล้วนะครับสุขอนามัยในการนอนหลับนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ยากหากแต่ว่าเราจะเป็นประเภทที่รู้แต่ว่าไม่ทำมากกว่าเราจึงจะมาเน้นมาย้ำว่าการนอนให้มีคุณภาพนั้นจะต้องทำอย่างไรทั้งหมดด้วยกันสิบสองข้อครับมาเริ่มที่ข้อที่หนึ่งครับข้อที่หนึ่งหลีกเลี่ยงคาเฟอีนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่หรืออะไรก็ตามที่จะรบกวนการนอนหลับได้เราทราบกันดีว่าคาเฟอีนเป็นสารยับยั้งการง่วงนอนก็ที่เราดื่มกาแฟระหว่างวันเพื่อให้ตาสว่างนั่นแหละครับคือเหตุผลทำไมถึงตาสว่างเวลาดื่มกาแฟหากรับคาเฟอีนเข้าไปก่อนนอนคาเฟอีนก็จะกระตุ้นให้เรารู้สึกตื่นตัวจนรบกวนการนอนหลับถึงแม้ว่าจะนอนหลับแต่คุณภาพของการนอนก็จะลดลงซึ่งคาเฟอีนนั้นไม่ได้มีอยู่ในแค่ชาหรือกาแฟแต่ยังพบในน้ำอัดลมหรือช็อกโกแลตด้วยจึงควรงดบริโภคอาหารที่มีคาเฟอีนอย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมงก่อนจะนอนนะครับส่วนเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หลายๆคนเนี่ยชอบดื่มเพราะเข้าใจว่ามันทำให้เรานั้นหลับง่ายสบายแต่ก็แค่ช่วงแรกเท่านั้นครับหลังจากนั้นมันจะออกฤทธิ์เป็นสารกระตุ้นส่งผลให้เราตื่นบ่อยหรือว่าหลับไม่สนิทนั่นเองนะครับจึงควรจำกัดการดื่มให้เหลือเพียง หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวันหรือน้อยกว่านั้นยิ่งดีครับและหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สามชั่วโมงก่อนเข้านอนจะดีมากนอกจากนี้คนที่สูบบุหรี่ก็ควรเว้นระยะการสูบครั้งสุดท้ายกับระยะเวลาการก่อนเข้านอนด้วยนะครับอย่ารับนิโคตินใกล้เวลานอนเกินไปจะทำให้คุณนอนหลับยากหลับไม่สนิทแน่นอนครับข้อที่สองนะครับสร้างบรรยากาศห้องนอนให้อยู่ในสภาพที่เอื้อต่อการนอนหลับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการนอนหลับก็คือมืดเงียบอากาศถ่ายเทเย็นสบายก็จะช่วยให้เรานั้นหลับง่ายหลับได้ดีขึ้นบางคนอาจจะต้องพึ่งที่อุดหูเพื่อลดเสียงพึ่งที่ปิดตาเพื่อลดแสงรักษาอุณหภูมิในห้องให้พอเหมาะพอดีไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปจัดตำแหน่งที่นอนให้อากาศนั้นถ่ายเทสะดวกรวมถึงเรื่องการเลือกอุปกรณ์การนอนก็สำคัญทั้งที่นอนหมอนหมอนข้างผ้าห่มเลือกที่ทำให้เรานั้นนอนแล้วรู้สึกสบายที่สุดละครับอีกวิธีหนึ่งที่หลายๆคนไม่ได้ให้ความสำคัญห้องนอนที่มีบรรยากาศเอื้อต่อการนอนที่สุดคือห้องนอนที่มีไว้เพื่อนอนเท่านั้นกิจกรรมอื่นๆที่เคยทำในห้องนอนเช่นทีวี คอมพิวเตอร์กองงานให้ย้ายออกไปไว้อยู่หลังประตูห้องนอนให้หมดนะครับให้กิจกรรมในพื้นที่ในห้องนอนเหลือเพียงแค่การนอนเท่านั้นครับข้อที่สามครับหากิจกรรมเบาๆทำก่อนนอนควรเป็นกิจกรรมที่ผ่อนคลายเหมาะกับช่วงเวลาคาบเกี่ยวจากตื่นเป็นหลับซึ่งจะอยู่ในช่วงหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนเช่นอาบน้ำให้สบายตัวอ่านหนังสือฟังเพลงเบาๆดูโทรทัศน์และยุติกิจกรรมที่กระตุ้นให้เกิดความเครียดทั้งหลายกิจกรรมที่ทำให้เกิดความเครียดทั้งทางร่างกายและก็จิตใจทำให้ร่างกายเราหลั่งฮอร์โมนแห่งความเครียดหรือว่าคอร์ติซอลออกมาเราจะรู้สึกตื่นตัวกระวนกระวายนอนไม่หลับหากมีปัญหาอะไรก็เขียนบันทึกไว้ตื่นมาก็ค่อยว่ากันนะครับข้อที่สี่เข้านอนก็ต่อเมื่อรู้สึกว่าง่วงจริงๆจำความทุกข์ทรมานเวลาที่ล้มตัวลงนอนแล้วนอนไม่หลับได้ไหมครับการดิ้นรนพยายามจะนอนให้หลับนั้นนำมาซึ่งความเครียดถึงขีดสุดและยังตามมาด้วยความทุรนทุรายหากล้มตัวลงบนเตียงแล้วยังไม่หลับภายในยี่สิบนาทีให้ล้มเลิกความพยายามนั้นและลุกจากเตียงไปทำอย่างอื่นหาอะไรที่ทำให้ผ่อนคลายเช่นอ่านหนังสือหรือฟังเพลงจนกว่าจะรู้สึกง่วงอีกครั้งแล้วกลับไปนอนใหม่นะครับข้อที่ห้าใช้ประโยชน์จากแสงสว่างแสงสว่างจากธรรมชาติเป็นนาฬิกาควบคุมสมองร่างกายของเราซึ่งมีผลต่อการควบคุมการนอนหลับการตื่นนอนให้อยู่ในวงจรการนอนหลับที่ดีต่อสุขภาพดังนั้นในทุกๆเช้าควรพาตัวเองออกไปรับแสงแดดและช่วงระหว่างวันก็ออกไปข้างนอกให้เจอแสงบ้างอย่าหมกตัวอยู่ในห้องหรืออยู่ในร่มตลอดเวลาครับข้อที่หกเขาบอกว่าอย่าคอยแต่จ้องดูเวลาหรือนาฬิกาการที่เราเอาแต่โฟกัสที่เวลาไม่ว่าจะเป็นช่วงที่พยายามนอนให้หลับหรือการตื่นขึ้นมากลางดึกจะยิ่งทำให้เราภาวะพะวงเครียดแล้วก็หลับยากพยายามไม่ต้องสนใจเวลาในกลางคืนให้มากนักหรือถ้าไม่ลำบากจนเกินไปก็หันหน้าปัดนาฬิกาหนีออกไปเลยครับแต่ถ้าตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วไม่สามารถที่จะหลับต่อได้ภายในยี่สิบนาทีก็ควรลุกจากเตียงมาหากิจกรรมเงียบๆและผ่อนคลายทำเช่นอ่านหนังสือฟังเพลงเบาๆโดยพยายามปรับแสงให้มันสลัวๆเมื่อเริ่มง่วงค่อยกลับไปนอนใหม่อีกครั้งหนึ่งครับและข้อที่เจ็ดนะครับหลีกเลี่ยงการงีบหลับกลางวันหลายคนเนี่ยมีนิสัยชอบงีบหลับเป็นประจำในช่วงกลางวันซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดหรือเป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นคนนอนหลับยากแล้วนะครับหรือนอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้วเนี่ยการงีบในตอนกลางวันอาจจะทำให้ความต้องการการนอนหลับในช่วงตอนกลางคืนมันลดลงหากง่วงมากไม่ไหวจริงๆควรงีบหลับให้สั้นที่สุดและก่อนเวลาหกโมงเย็นข้อที่แปดนะครับสร้างนิสัยการนอนด้วยการตั้งนาฬิกาในร่างกายการมีเวลานอนที่ตรงเวลาแล้วก็สม่ำเสมอจะช่วยให้การนอนหลับของคุณมีคุณภาพดียิ่งขึ้นนั่นหมายความว่าเราควรจะตื่นและก็นอนในเวลาเดิมๆเนี่ยให้ตรงกันทุกวันไม่ว่าจะทำงานหรือวันหยุดควบคุมไม่ให้ตัวเองนอนดึกตื่นสายในวันหยุดเพราะการนอนและก็ตื่นนอนให้ตรงเวลาเป็นการตั้งนาฬิกาการนอนในร่างกายของเราร่างกายจะรับรู้ได้ว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องพักผ่อนมันก็จะปรับให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นเพื่อให้พร้อมต่อการนอนหรือตอนตื่นร่างกายก็เตรียมกระตุ้นความกระฉับกระเฉงเมื่อถึงเวลาที่มันคุ้นเคยนั่นเองครับมาถึงข้อที่เก้ากันบ้างฉลาดเลือกมื้อเย็นช่วงมื้อเย็นควรเลือกกินอาหารแบบเบาๆย่อยง่ายๆและงดเด็ดขาดกับอาหารมื้อดึกเช่นการกินพิซซ่าตอนสี่ทุ่มอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้นอนไม่หลับเพราะมันหนักท้องและต้องใช้เวลาย่อย ดังนั้นเราควรรับประทานอาหารหรือทานอาหารให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเข้านอนหลายๆชั่วโมงอย่างน้อยที่สุดประมาณสักสามชั่วโมงกำลังดีครับข้อสิบดื่มน้ำให้เพียงพอและพอดีหากร่างกายมีน้ำเพียงพอจะช่วยไม่ให้เรารู้สึกกระหายน้ำจนต้องตื่นกลางดึกแต่ก็อย่าดื่มมากจนเกินไปเพราะว่าก่อนเข้านอนเนี่ยอาจจะทำให้เรานั้นต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำในช่วงกลางดึกหรือขัดจังหวะในการนอนหลับต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำในช่วงกลางดึกนั่นเองครับข้อที่สิบเอ็ดนะครับการออกกำลังกายการออกกำลังกายเป็นการปรับสมดุลร่างกายอย่างหนึ่งซึ่งจะช่วยให้เรานอนหลับง่ายดีขึ้นแต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมทิ้งห่างจากเวลานอนหลายชั่วโมงหน่อยอย่างน้อยประมาณสักสามชั่วโมงครับหรือว่าช่วงเย็นๆตั้งแต่หัววันเพราะการออกกำลังกายใกล้เวลานอนมากเกินไปจะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลให้สมองของเราตื่นตัวซึ่งไม่เป็นผลดีต่อการนอนหลับเลยล่ะครับข้อสุดท้ายข้อที่สิบสองนะครับติดตามผลครับหากสามารถปฏิบัติตามได้ทั้งสิบเอ็ดข้อข้างต้นแล้วกลายเป็นกิจวัตรประจำวันเราก็จะเป็นคนที่นอนได้ง่ายและดีขึ้นการนอนมีประสิทธิภาพมากกว่าเคยถึงกระนั้นไม่ใช่ปัญหาการนอนทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะแก้ได้อย่างง่ายดายเสมอไปอาจจะมีปัญหาอื่นที่บ่งบอกความผิดปกติของการนอนหลับเช่นโรคหยุดหายใจขณะนอนหลับนอนกรนโรคขากระตุกหรือมีอาการง่วงนอนอยู่ตลอดเวลาทั้งที่คิดว่าตัวเองนอนมาเพียงพอแล้วนะครับหากว่าปัญหาเหล่านี้มันไม่สามารถแก้ได้ตามที่ปฏิบัติมาทั้งสิบเอ็ดข้อก่อนหน้านี้ปัญหาการนอนหลับหลายๆอย่างไม่ดีขึ้นควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับนอกจากนี้อาจต้องใช้จิตแพทย์ประเมินว่ามีโรคซึมเศร้าซ่อนอยู่หรือไม่เพราะผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามักมีปัญหากับการนอนหลับร่วมด้วยและนั่นก็คือทั้งหมดสิบสองข้อของสิ่งที่ควรทำก่อนจะนอนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องเราครับ